ทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัทสารสินไทยทัศน์ เบนซ์ทองหล่อ ธนาคารออมสิน เสนอ ช่วยคิดช่วยทำโดย เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะแบล็คโฮล องค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มหาวิทยาลัยแห่งโลกอาชีพ
ครม.อนุมัติงบประมาณกว่า 24,000 ล้าน เดินหน้า 246 โครงการป้องกันน้ำท่วม ยืนยันไม่ใช้พื้นที่กทม.และปริมณฑลเป็นพื้นที่รับน้ำ ผู้ตรวจการแผ่นดินชี้ นายกรัฐมนตรี และเลขาธิการคณะรัฐมนตรี แต่งตั้งนางนลินีทวีสิน และนายณัฐวุฒิใสยเกื้อเป็นรัฐมนตรี ไม่ผิดจริยธรรม แต่ไม่รอบคอบให้เวลา 30 วันไปพิจารณากรอบจริยธรรมอีกครั้ง ตำรวจได้ลายนิ้วมือคนที่นำสติ๊กเกอร์เซตเจลไปติดแล้ว พร้อมยืนยันว่าเป้าหมายการก่อเหตุครั้งนี้เป็นตัวบุคคลไม่เกี่ยวกับสถานที่ 4 สส.พรรคประชาธิปัตย์เข้ารับทราบข้อกล่าวหาหมิ่นประมาทนายกรัฐมนตรีเรื่องภารกิจว.5 ที่โรงแรมโฟร์ซีซั่น หลายพื้นที่ในแม่ฮ่องสอนยังมีไฟป่าโหมหนักส่งผลให้หมอกควันปกคลุมตัวเมืองหนาแน่น ผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งระดมหลายหน่วยงานเร่งฉีดน้ำเพื่อเพิ่มปริมาณความชุ่มชื้น นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลเข้าพบหารือผู้นำสหรัฐที่ทำเนียบขาวเรียกร้องให้เพิ่มแรงกดดันอิหร่านหากไม่หยุดพัฒนาโครงการอาวุธนิวเคลียร์
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำในเช้าวันมาฆบูชาวันนี้เป็นวันหยุดราชการก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนไปร่วมกันทำบุญใส่บาตรนะคะรวมถึงเวียนเทียนในตอนเย็นด้วยนะคะวันนี้เป็นวันพุธที่ 7 มีนาคมพุทธศักราช 2555 เรายังคงติดตามสถานการณ์การเมืองกันอยู่นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็มีความเคลื่อนไหวหลายเรื่องทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณนลินีคุณณัฐวุฒินะคะซึ่งก็มีความเคลื่อนไหวล่าสุดมารวมถึงความเคลื่อนไหวของกลุ่มบ้านเลขที่ 111 ด้วยเขาบอกว่า 30 พฤษภาคมพ้นจากโทษแล้วจะมีคนเข้ามานั่งรับตำแหน่งทางด้านการเมืองด้วยหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันในช่วงหน้ากับอาจารย์สุขุมทั้งสองท่านค่ะ
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์วีโต้มาใหม่ คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่2 ล้านกว่าบาท มีซันรูฟด้วย ที่เบนซ์ทองหล่อ 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
เพราะโลกของการศึกษาพัฒนาและก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว เด็กไทยจึงต้องเรียนรู้และก้าวให้ทันโลกยุคใหม่ การศึกษาต้องทำให้เด็กไทยได้พัฒนาก้าวล้ำทัดเทียมนานาชาติ ขอเชิญผู้ปกครองและเยาวชนไทย พบกันในงาน อนาคตการศึกษาไทย มหกรรมการศึกษาที่จะตอบทุกคำถามเกี่ยวกับอนาคตทางการศึกษาไทย 6-7 มีนาคมนี้ ณ ฮ.1-2 Impact เมืองทองธานี อนาคตการศึกษาไทย โดยกระทรวงศึกษาธิการ
มาฆบูชานี้พบรายการสุดพิเศษที่ช่อง 3 9:10 น.ท่องโลกกับติ๊กเจษฎาพรใน Navigator 9:55 น.ฮาจนเกรียมในรายการนั่งยางโชว์ 10:40 น.พบกับแก๊งสามช่าในชิงร้อยชิงล้านฮาฮอลิเดย์ 13:10 น.พิสูจน์ความเร้นลับในละคร สัมผัสพิศวง และห้ามพลาดเทปบันทึกภาพคอนเสิร์ต 4+1 Channel 3 Superstar Concert เวลา 14:10 น.ค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาหอมปิดทองจากเวชพงศ์โอสถ ธูปหอมพลังทิพย์ 99 ปีธนาคารออมสินเติบโตคู่เศรษฐกิจไทยและสังคมไทย
นายกรัฐมนตรีมั่นใจการเดินทางเยือนญี่ปุ่นจะสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนได้มากขึ้นถือโอกาสนำสารแสดงความเสียใจพร้อมรายละเอียดในการจ่ายเงินเยียวยามอบให้ครอบครัวช่างภาพชาวญี่ปุ่นด้วย ด้านที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบอนุมัติเงินช่วยเหลือเยียวยาความเสียหายจากความขัดแย้งทางการเมืองวงเงิน 2,000 ล้านบาทเปิดรับลงทะเบียนเพื่อพิจารณาหลักเกณฑ์ในวันที่ 8 มีนาคมนี้สถาบันพระปกเกล้าเสนอแผนปรองดองต่อคณะกรรมาธิการให้ออกกฎหมายนิรโทษกรรมคดีเกี่ยวเนื่องกับการชุมนุมทางการเมืองทุกประเภทรวมถึงการกระทำความผิดตามพรกฉุกเฉินนายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนยื่นฟ้อง 7 หน่วยงานภาครัฐปล่อยให้ผู้ประกอบการในเขตนิคมอุตสาหกรรม 11 แห่งก่อสร้างเขื่อนกั้นน้ำที่อาจจะส่งผลกระทบต่อประชาชนและชุมชนโดยรอบ เรือข้ามฟากล่มกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเด็กนักเรียนม.3 เสียชีวิต1รายสูญหาย2รายเจ้าหน้าที่กำลังเร่งค้นหา ชาวรัสเซียในเมืองใหญ่ออกมาชุมนุมประท้วงผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่นายกรัฐมนตรีวลาดิเมียร์ปูตินได้คะแนนเสียงถึง63%เจ้าหน้าที่จับกุมผู้ชุมนุมไปแล้วอย่างน้อย250คน
ค่ะเอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันกำลังนั่งบ่นเรื่องการเมืองกับท่านรองศาสตราจารย์สุขุมนวลสกุลและรองศาสตราจารย์ดรสุขุมชลัยทรัพย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่บ่นนี่เพราะแย่งกันคิดแย่งกันทำแล้วมั้ง
เห็น ยังคิดยังทำเช้าวันพระใหญ่นะอาจารย์วันนี้เราต้องมาแบบสงบ
พูดการเมืองในแง่ธรรมะ
ไม่ ทุศีล ในแง่ธรรมะไหวไหมกำลังบ่นบอกว่าดูข่าวรัสเซียแล้วแบบโอ้โหผู้นำก็มีเหมือนกันเนอะแล้วก็คิดว่าเป็นเฉพาะบ้านเรานะที่แบบ
ครับ
ดึงเก้าอี้เอาไว้ประธานาธิบดีแล้วมาเป็นนายกแล้วก็กลับมาเป็นประธานาธิบดีอีก
ไม่เรื่องอำนาจ
ของเราสลับเป็นสสเป็นสวกลับไปเป็นสส
แล้วก็ภรรยาบ้างสามีบ้างลูก
เหมือนอย่างที่
คือเรื่องอำนาจเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครไงพอใครเข้าไปได้อำนาจแล้วมันเขาบอกว่ามันหลงอยู่ในวังวนตรงนั้นแหละ
บ้าง
เหรอ
ค่ะ
ตัวเองไม่ได้ก็ภรรยา
เหรอ <laughs>
เหมือนอย่าง
ทำไมเหรอล่ะ
ครอบครัวลูกหลาน เหมือนกับการเมืองตอนนี้เห็นไหม ทำอะไรตอนนี้นะไม่ผิดแต่ต้องรอบคอบนะ
<laughs> เนี่ย
มันแปลว่าอะไรอาจารย์คะ
ไอ้ตรงนี้ผมไม่เข้าใจมาตรฐานนี้นะครับ
ไม่ผิดแต่ว่าต้องรอบคอบ ค่ะ
คือถ้าผิดก็ผิดไป
นี่กำลังพูดถึงเรื่องของผู้ตรวจการรัฐสภาใช่ไหม
ฮะ คือเมื่อวานที่
ที่ติงออกมาเรื่องของการแต่งตั้ง
ผู้ตรวจการแผ่นดิน
คือ
รัฐมนตรีสองคน
ค่ะ
มันรู้สึกเหมือนพยายามเอาใจทุกฝ่าย เสร็จแล้วตกลงก็เลยเกิดนี่คือสิ่งที่ทำให้เกิดว่าต้องตีความกันอีกแล้ว <laughs> ใช่ไหม
นี่ความคำที่อาจารย์สุขุมพูดเนี่ยนะคะ
คือเขายื่นว่าสองท่านเนี่ยมีคล้ายๆว่า
ขาดคุณสมบัติอะไรอย่างนั้นไหมคะ
ไม่ได้ขัดคุณสมบัติ
ฝ่าฝืนไหม
ฝ่าฝืนไอ้
อ่า
อะไรนะ
ในเรื่องของการแต่งตั้งที่ต้องพิจารณาเรื่องคุณธรรมจริยธรรม
เรื่อง
ค่ะ
หรือไม่
ก็ ปรากฏว่าลงมติว่าไม่
คือกรณีของคุณณัฐวุฒินี่คือกรณีที่เคย คือมีคดี
มีคดี
ครับ
ค่อนข้างรุนแรงเรื่องของการก่อการร้ายอะไรประมาณ
ครับ
ครับ
นั้นส่วนคุณนลินีก็ติดบัญชีดำของสหรัฐอเมริก
คุณนลินี
ความประพฤติ
า เรื่องไปเอาใจฝักใฝ่ผู้นำทาง
หน้า ครับ
คราวนี้ทาง
การเมืองที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ ยื่นผู้ตรวจการว่าการแต่งตั้งสองคนเนี่ยฝ่าฝืนหรือเปล่าไม่พิจารณาต่างๆในเรื่องของปูมหลังหรือ
ค่ะ ค่ะ ด้านจริยธรรม
ครับ
เปล่านะครับก็พอตัดสินมาเมื่อวานนี้ก็
ค่ะ
บอกไม่ผิด
บอกว่า ไม่ผิดไม่ฝ่าฝืนแต่
ไม่ขัด
ควรจะต้องรอบคอบนะเป็นการติ้งออกมาอย่างนี้
ตกลงไอ้คำว่าควรจะรอบคอบเนี่ยนะฮะ
แปลว่าอะไร ค่ะ
เหมือนถ้าให้ผมตีความตอนแรกสุดแล้ว
ค่ะ
จัดตั้งครั้งนี้ไม่รอบคอบนี่แสดงว่าถ้ารอบคอบแล้วไม่ได้เป็น คืออย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่ถ้า
ถูกไหม
ครับ
แปลว่าไม่รอบคอบใช่
แต่พอมาดูประโยคแรก ตั้งได้นะไม่ขัดแล้วจะให้ตั้งไม่ตั้งเนี่ย ตั้งแล้วจะผิดหรือว่าจะถูกต้องตามไอ้
<laughs>
นี่หรือเปล่าเพราะว่าไอ้การที่เขาบอกว่าไม่ขัดนี่เขาบอกว่า
จะเป็นตั้งไข่ลมต้มไข่กินป่ะ ค่ะ
เพราะว่าเป็นมาก่อนเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อน
คือเรื่องมันเกิดขึ้นก่อน
เกิดขึ้นก่อน
มาเป็นรัฐมนตรี
ที่จะแต่งตั้ง
แล้ว
นี่หมายความว่าถ้าเป็นรัฐมนตรีแล้วนะ
แล้วมีเรื่องนี้เกิด
แล้วเกิดโดนแบล็คลิสต์จากบางประเทศเนี่ยนะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมนี่ผมต้องถามเขาว่าใช่ไหม
ใช่ไหม ต้องมีเครื่องหมายคำถาม
เพราะว่าตรงนี้เขาก็บอกว่าให้ทาง ทั้งสองคนเลขากับทางด้านนายกเนี่ยชี้แจงกลับมา
ค่ะ
ภายใน30วัน
ค่ะ
นะถ้าไม่จับกลับมาใน30วันเนี่ย ก็จะแจ้งมาให้ทราบอีกครั้งหนึ่งผมก็อ่านแล้วก็งงอ่ะ
ว่า แจ้งให้ทราบว่า
ทำไมจึงไม่ชี้แจง
จริงเหรอคะ
ฮะ
คือจ้างทำไมแล้วทำไมแล้วไม่ชี้แจงแล้วจะ
จริงฮะ ไม่ใช่ฮะ คือยังไม่รู้ว่าจะอะไรก็ต้องลุ้นอีกอ่ะ เนี่ยเป็นผมเป็นนายกนะคงไม่ได้เป็นนะฮะแต่ว่าสมมติเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ สมมุติ
ไม่แจ้งซะดื้อๆอยากจะรู้ว่าไอ้ 30 วันเป็นยังไง
แล้วจะเป็นยังไง ถ้าไม่แจ้งแล้วจะเป็นยังไง
แต่เขาก็ไม่เอาไม่อยากขยายความไงอาจารย์แต่ถ้าดูกรณีนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าโฆษกพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ก็เอาแต่เพียงว่าโอ้โหยุติธรรมนะไม่เอาผิดนะพอไปทางคุณสุริยะสายกเกษตรศิลาก็บอกนี่แหละการท้วงติงมาอย่างเงี้ยรัฐมนตรีสองคนเนี่ยถ้าเป็นจริงๆแล้วต้องลาออกต้องเอาออกจากตำแหน่ง ตีความทั้งสองอันเนี่ยอย่าว่าแต่เราสับสนเลยสองฝ่ายเนี่ยเขาก็สับสนเหมือนกัน
ครับ
นี่ว่าทุกคนก็สับสนค่ะ
แต่ผมแน่ใจนะ ว่าท่านผู้ตรวจเองก็สับสน
<laughs> ไม่แต่ท่านผู้ตรวจหลายท่านไง
คณะสิทธิ์ก็สับสนไง3 คน
<laughs> ใช่ไหมคะหลายท่าน
ตกลงเอาไงดีเนี่ย เอางี้ดีกว่านะ
นะ
บรรทัดแรกเอาอย่างนี้อีกบรรทัดที่สองเอาอย่างนี้
อันนี้เชิง เหมือนเชิงการทูต คือแบบ
ถูก
ใช่ไหมเหมือนการทูต
ถูก
แต่เขาก็บอกว่า
คือพูดแบบกลางๆซ้ายก็ได้ขวาก็ได
ไม่อยากให้ใครผิดหวัง
ใช่แต่เขา
้อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ตรงนี้ทำให้คนติดคุกมาเยอะแล้ว
บอกว่าการทำตรงเนี้ย เขาบอกว่าทำตรงเนี้ยไม่ได้ทำเพื่อวันนี้นะทำเพื่ออนาคต
ค่ะ
อืม
นะเขาบอก
ของอนาคตของ
ของการที่จะแต่งตั้งในครั้งต่อไปเนี่ย
ติเพื่อก่อ
ไม่ใช่ดูแต่ตรงนี้
ติเพื่อก่อ
เพื่อจะดูเรื่องของความรอบคอบด้วยนะเขาบอกงี้นะเพื่อจะเอาข้อมูลนี้ไปเพื่ออนาคต
ไม่ก็คืออันนี้คือจนถึงวันนี้เนี่ยนะ ต้องไม่ลืมว่า นักการเมืองเนี่ยเขาดูกฎหมายแบบศรีธนญชัยอยู่แล้วเพราะนั้นถ้าดูตามที่ตอบมาเนี่ยแสดงว่าแม้จะมีคดีแม้จะมีอะไรก็แล้วแต่
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ผิด
ตั้งได้
ตั้งได้แต่มันไม่เหมาะสม
เพียงแต่มันไม่รอบคอบเท่านั้นแหละ ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
เพราะนั้นตรงนี้เนี่ย
ทำได้แต่เหมาะสม
สรุปว่าได้ใช่
ผมว่า
หรือเปล่า
ไหม
ไม่ใช่สรุปฮะมันต้องแน่ต้องได้ดิครับ
ต้องได้เพราะว่าคือฟังดูก็คือได้แต่
ไม่
ไม่รอบคอบ <laughs> ก็ไม่ได้
แล้วถ้ารอบคอบแล้วเป็นไง ไม่ได้ได้ไง ก็ตั้งได้นะบรรทัดแรก
ก็
ใช่ไหม
ตั้งได้
ไม่เหมาะ
ไม่ฝ่าฝืนไม่
เอ้ยอุ้ย
ไม่
เริ่มสับสน
ฝ่าฝืนแต่ไม่รอบคอบ
เนี่ย
เขาไม่ใช้คำว่าไม่เหมาะสมด้วยนะ
เรารอให้
ให้ท่านพาณิชย์มาอธิบาย
ท่านผู้ตรวจอธิบายภายใน30 วันไหม เพราะว่า
<laughs> ตกลงนี่ให้นายก
ไม่ใช่ฮะคนที่
อธิบายหรือให้ผู้ตรวจอธิบาย
จะต้องดำเนินรอยตาม มันจะต้องเป็นตัวอย่างกับ
เดี๋ยวต้องมีอีกหลายกรณีล่ะเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวบ้านเลขที่11 ออกมา
นายกตัด เพราะเดี๋ยวออกมาเนี่ย ผิดจริยธรรมไหม
เหมาะสมไหม
เคยเอาคนที่เคยโดนตัดสิทธิทางการเมืองไปแล้วกลับมาเป็นรัฐมนตรีนี่เหมาะสมไหม
ได้
นี่นะเป็น
ได้แต่ไม่รอบคอบ
แต่ไม่รอบคอบ
ไปได้นะอาจจะเอาคำว่ารอบคอบตรงนี้แต่เพราะฉะนั้น
<laughs>
ไม่ใช่
ถ้า คนที่เคยทำอะไรพลาดพลั้งไปนี่กลับมาคงเป็นอะไรไม่ได้เลยต่อไปนี้ไม่รอบคอบ
ว่าความจริงมันไม่ทราบสิคือมันถ้าดูแล้วเนี่ย ทำผิดไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผลผิดก็มันก็ต้องดูด้วยความผิดอะไร ความผิดบางอย่างอภัยกันไม่ได้เลย
ค่ะ
นะตัวอย่างอย่างเช่นบางประเทศเนี่ยใครเคยติดเรื่องยาเสพติดนะเกี่ยวข้องยาเสพติดอย่า
อภัยเรื่องการลงโทษนะ อ่า
จะไม่ลดโทษ
เข้าประเทศฉันเลย ไม่เข้าประเทศแล้วห้ามเข้าเลย
ครับ
ค่ะค่ะ
อย่างนี้เห็นไหม
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าความผิดแบบขอโทษชนคนรถไปพลาดชนคน
ลหุ
ความ
เข้า
โทษ
ละ
ประมาท
หรืออะไรเงี้ย
หุโทษหรือว่าโดยประมาทเงี้ย
โดยประมาทเนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องนั่นทีนี้
ได้
พวก111เนี่ยต้องยอมรับนะ
มันอุบัติเหตุ
ไม่ใช่อุบัติเหตุครับ
หรือเปล่าคะ
โดนไอ้กฎหมายที่คนยังถกเถียงว่าเป็นธรรมไม่เป็นธรรม
<laughs> คนจะแก้อยู่
เพราะว่ากฎหมายต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องยุบพงยุบพรรคแต่ไม่เป็นไรหรอกป่านนี้บ้านเลขที่111เขาเตรียมตั๋วเครื่องบินหมดแล้ว
ครับ
เขาก็คงจะไปจับจองตำแหน่ง
จะเตรียมทำไม จะไปไหว้พระวันมาฆะเหรอคะเดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันค่ะไปไหว้พระที่ดูไบ
ไว้หมดแล้ว ไม่ใช่ อ่า
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
โอ้โห ยันมาทำสิ่งที่ท้าทาย ทั่วโลกเลยนะเนี่ย
Yumbar.
โห ยันมาทำสิ่งที่ท้าทาย ทั่วโลกเลยนะเนี่ย
Yumbar.
เพราะโลกของการศึกษาพัฒนาและก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว เด็กไทยจึงต้องเรียนรู้และก้าวให้ทันโลกยุคใหม่ การศึกษาต้องทำให้เด็กไทยได้พัฒนาก้าวล้ำทัดเทียมนานาชาติ ขอเชิญผู้ปกครองและเยาวชนไทย พบกันในงาน อนาคตการศึกษาไทย มหกรรมการศึกษาที่จะตอบทุกคำถามเกี่ยวกับอนาคตทางการศึกษาไทย 6-7 มีนาคมนี้ ณ ฮ.1-2 Impact เมืองทองธานี อนาคตการศึกษาไทย โดยกระทรวงศึกษาธิการ
สอนภาษาเหนือทุกคนในกองนะฮะ
ผมชอบพี่เชอรี่พูดยังไงครับ
หน้ามอนิเตอร์ครับพี่ชอบคนเลวป่ะ
พี่ลี่บอกไม่ชอบ
บอกว่างั้นผมจะไม่เลวแล้ว
ไม่ใช่ถึงเป็นคนเลวก็เป็นคนเลวที่รักเธอ
เมื่อดาราหนุ่มในสังกัดดูแลดาวไปงัดข้อกับผู้กำกับรุ่นใหญ่ในวงการ
ทำเป็นเรื่องซีเรียสไปได้ ผมไม่ได้ฆ่าใครตายนะครับ แกไม่ได้ฆ่าใคร แต่แกกำลังจะฆ่าตัวเองนะ สวัสดีครับไปใหญ่ครับ
งานนี้ดับแน่นอนเป็นข่าวพฤหัสบดีนี้ 5 ทุ่ม 15 นาที
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาแก้ไออาปาเช่ สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่ 99 ปีธนาคารออมสินเติบโตคู่เศรษฐกิจไทยและสังคมไทย
คุยกันอยู่วันมาฆะวันนี้ได้แจกของนะอันนี้เป็นทำทานหรือเปล่าไม่ทราบ
อะไรฮะ
เป็นคอนเสิร์ตเชิญอาจารย์ด้วยทั้งสองท่านเลยเป็นคอนเสิร์ตการกุศลร้อยดวงใจเพื่อรอยยิ้มของคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ใครใคร
ทำบุญใช่ไหมฮะ
อันนี้ทำบุญนะคะอาจารย์ก็โอ้ยมีตั้งแต่รุ่นใหญ่อย่างอาจารย์นะคะคุณชรินมาจนถึงแบบวัยรุ่นก็มีน้องนบอะไรอย่างเงี้ยมีหลายคน
ใครบ้าง ใครบ้าง อ๋อนพอาภา
ใช่
อ่าเอาใช่
มีหลายคน อันนี้เขาเป็นการก่อสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ 50 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตน์ค่ะ อันนี้ช่วยผู้ป่วยด้อยโอกาสไปจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เราแจกให้ 6 ใบ สามารถรับได้ที่ติดต่อที่ 02 262 3456 นะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยแต่ไปรับที่บริษัทของเรา
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยได้รับบัตรฟรีไปอยากให้ทำบุญด้วยจริงๆแล้วเพราะว่า
อืม
คอนเสิร์ตจัดเพื่อการกุศลนะหญิงก็จะไปดูว่าจะไปพาลูกไปดูด้วยวันเสาร์แต่ว่าก็จะไปทำบุญด้วยเหมือนกันใครสนใจมาร่วมทำบุญกันวันนี้วันพระใหญ่เห็นบอก
อ่า ครับ แต่อันนี้แจก
อันนี้แจ
ครับ
กโทรศัพท์มาที่ 022623456 ก็แล้วกันนะคะ
ฮะ
อาจารย์พูดถึงวันนี้วันพระใหญ่วันมาฆะเห็นโพลอาจารย์นี่
เฮ้ยผมฟังโพลแล้วผมพอใจนะ
อืม
เอ้าจริงเหรอคะเด็กวัยรุ่นรู้จักวาเลนไทน์มากกว่ามาฆะเนี่ยเหรอคะ
ไม่ใช่คือแค่รู้จักแบบว่าวันที่14คือ
วันวาเลนไทน์
วาเลนไทน์
อ่า
ทีนี้วันมาฆะวันที่เท่าไหร่นี่อย่าไปโทษเด็กเลย
อ๋อวันที่เท่าไหร่มัน
เพราะว่ามันเป็น
มันต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
มันเป็นจะต้องไปไล่กันว่าขึ้นหรือว่า
วันขึ้น 15 ค่ำเดือน
ครับวันเพ็ญเดือน
แรมอะไรต่าง
3 ใช่ใช่
3อย่างเงี้ยแต่ว่าที่ผมว่า
ๆอ่า
ฟังดูแล้วพอใจเนี่ย
ค่ะ
คือคนเด็กเนี่ยมีความรู้เรื่องวัน มาฆะ
มาฆะเนี่ย
รู้ว่าหมายความสำคัญอย่างไร
หมายความเป็นยังไง
ดูประวัติดูอะไรมากกว่า
อ๋อ เหรอคะเด็กๆรู้เหรอคะ
อืม
ทางนี้พระเกศที่ว่านอกจากจะให้ความสำคัญทางศาสนาแล้วเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็ยังบอกว่ามันมีอยู่ในบทเรียน
อืม
นะผมว่าตรงนี้โรงเรียน
อ๋อต้องเรียนอยู่แล้วโรงเรียน
วันมาฆะคือวันอะไรนะวันที่พระภิกษุที่บวชโดย
วันที่พระภิกษุสงฆ์ 1250 พระพุทธเจ้าและเป็นพระอรหันต์มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายแล้วก็มีการแสดง
พระพุทธเจ้า ครับ อืม อืม
แต่ว่าทางเยาวชนเนี่ยเขาก็เสนอแนะมานะเขาบอกว่าเรื่องของการที่จะให้ความสำคัญต่างๆเหล่านี้
เทศนาค่ะ ค่ะ
มันต้องเน้นย้ำทั้งเรื่องของครอบครัว ทั้งเรื่องของครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ต้องให้ความสนใจแล้วก็
วันนี้วันหยุดไม่ได้ไปวันเป็นเที่ยวนะคะให้ไปวัดทำบุญ
ใช่แล้วก็จัดกิจกรรมเนี่ยให้มันสอดคล้องกับวัยของเขา
อ่า
นะไม่ใช่ว่าเกณฑ์ไปถึงโอ้โหไป
นั่งสมาธิเด็กเบื่อตายเลยเนาะ
นั่งสมาธิมากเกินไป
ครับ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็ต้องคือคำนึงเนาะ
นะ
ตามวัยของผู้ที่จะเข้าไปปฏิบัติธรรมหรืออะไรด้วยให้มันเหมาะสมด้วยเหมือนกันเอ๊ะพูดถึงวันหยุดเสาร์วันนี้อันนี้คอนเสิร์ตวันเสาร์คุณวสันต์เชิญอาจารย์หรือเปล่าเห็นบอกว่าที่เบนซ์ทองหล่อเขาจะมีงานวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เรื่องอะไรอะไร
ครับ ฮะ เห็นว่ามีรถอะไรที่มัน
อะไรรถเล็กราคาใหญ่รถใหญ่ราคาเล็กอะไร
รถเล็ก ราคาใหญ่แล้วรถ
รถใหญ่ราคาเล็ก คืออะไรอะคะ
ไม่ที่เราเห็นโฆษณาทั่วๆไป
แต่ที่แน่ๆที่เห็นเนี่ยนะ
ค่ะ
ที่
คือมันนั่งสบาย
อ๋อ
เป็นรถแบบ7ที่นั่ง
อ๋อ
อะไรเงี้ยนะเท่าที่ดูนะครับ
ไม่แต่หญิงก็งงเพราะว่าคือเดิมเห็นคุณวสันต์เขาเน้นรถวีโต้ใช่ไหม
เวลาโฆษณา
เอา
คันใหญ่11คน
พอจ่ายเงินนิดเดียว
รถ เงินจ่ายเงินน้อย
โอ้โหออกมา
อันนี้คิดแบบ
กันพรึบเลยจากรถ
อ่าอ่าใช่
คิดแบบ รถเก๋ง เลยเสียภาษีสูง
อ๋อหมายถึงว่ารถอันใหม่เนี่ยเหรอคะอ๋อ
ครับครับ
อันนี้แหมแฟนทองหล่อจริงๆเลยนะเอาใครสนใจเป็นแฟนคุณวสันต์ก็ไปพบคุณวสันต์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็แล้วกัน
ก็สนใจ ครับ
บ้านเลขที่111เป็นไง
บ้านต้องถามอาจารย์
อืม
<laughs> ทำไมถามหญิง
คือกระแสข่าวตอนนี้เนี่ยเราก็บอกว่ายิ่งใกล้เดือนพฤษภาคมขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยไอ้กระแสการเมืองที่ร้อนแรงเนี่ย
ถามอาจารย์ ค่ะ
ครับ
ผมว่าคงไม่ใช่กระแสวิพากษ์วิจารณ์เฉพาะพวกเราหรอก
ค่ะ
อืม
นะครับแม้กระทั่งในพรรคเพื่อไทยเองเนี่ย
อ่า
ก็เริ่มมีการจัดแถวว่ารัฐมนตรีต่างๆที่เคยถูกต้องโทษไป5ปี
อืม
ค่ะ
เว้นวรรคไปเนี่ย
comeback
ตอนนี้เริ่มจะเข้าแถวมาละ
มีใครบ้างนะคุณ
แต่เขาว่าอย่างนี้เนี่ย
เห็นหน้าชัดเจน
สุวัฒน์คุณหญิงหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้เขาว่ากันอย่างนี้นะ ว่าสำหรับพรรคพลังชน กับพรรค
ค่ะ พลังชนคุณสนธยาเนี่ยเหรอคะ
ชาติพัฒนาเก่าอะนะ
ค่ะค่ะ
คุณสุวัฒน์อ่ะ
อันนี้เนี่ย ตัวจริงคงออกแน่
มาแน่คุณสนธยามาคุณสุวัฒน์มา
ก็คือคุณสนธยาคุณสุวัฒน์มาตรงนี้แต่ในพรรคเพื่อไทยนี่มันมีหลายแถว
ค่ะ
ครับ
เพราะนั้นเขาบอกว่าบางทีอาจจะ ยังไม่กลับมาทีเดียวในรูปของรัฐมนตรีแต่อาจจะกลับมาในรูปที่ปรึกษาบ้างอะไรอย่าง
อืม อ๋อ อ๋
โอ้โห
เงี้ย
อค่ะ
ถ้าออกมาทีเดียวนะ ไม่มีก็ยังไม่พอเลยนะ
ครับ
ไม่แต่ว่ามันก็ต้องคำนึงถึงพลังที่อยู่ในพรรคอยู่เหมือนกันนะ
ถูกต้องฮะ
ใช่
เขามีตำแหน่งแล้วแล้วเขามี คนอยู่ในมือแล้วแล้วมัน
แล้วคนเข้าแถวรออยู่เนี่ย
<laughs> ใช่คนที่ไม่ได้
นะเพราะอย่างวันก่อนที่โบนันซ่าก็มีรอได้คนหนึ่งแล้วเห็นไหม
ที่ดูไบอีก
ประกาศไม่ใช่ประกาศแล้วว่า
เหมาะสมใช่
เหมาะ
เหมาะ
ไหมเหมาะ
สม
สม
สมเหมาะ
มากเหมาะ
ตรงนี้
สม
สมตอนนี้ก็ซื้อตั๋วบินไปดูไบไม่ได้ไปไหว้พระวันมาฆะนะแต่ว่า
เพราะฉะนั้น
ไปเตรียมครม.ใหม่หรือเปล่าไม่รู้
ที่เราพูดกันทั้งหมดเนี่ยนะฮะผมว่าทางท่านผู้ชมเนี่ยพลิกหนังสือพิมพ์วันนี้นะฮะแ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทบทุกฉบับเลยบอกมาเลยไล่มาทุกคนเลยที่บินไป
อ๋อ
แต่หลายคนก็ยังบอกว่าอย่างกรณีพลังชนใช่ไหม
อ่า
ที่บอกว่าภรรยาเป็นตอนนี้
ค่ะเดี๋ย
อืม
พอพ้นโทษก็
วคุณสนธยากลับมา
สามีจะ
แต่คนที่
ครับ
มาเป็น
น่าจะได้แน่ๆน่าจะเป็นคุณสุรนันท์นะ
โอ้
โหคุณสุรนันท์ไหม
อะไรนะฮะ โอ้โห
ตอนนี้ก็มาแรงมาแรง
แม่เจอสกัดเยอะเหมือนกัน
<laughs> เอาละคะเอา
ไม่ใช่เบาเลย
เห็นบอกเลขาธิการนายกไม่ไหวเลยต้องเด้งไปคุณบรรทูลเนาะ
แต่ว่าดู แล้วนี่ถ้าดูแล้วใช่เลย
ใช่เลยใช่ไหม
แต่ว่าต้องไม่ลืมว่าต้องฝ่าดงเหมือนกัน ดงอะไรคิดเอาเองแล้วกัน
อะไร
เขาบอกว่าภายในพรรคเองเนี่ยนะ
<laughs> บนล่างค่ะค่ะ
ครับ
นอกจากว่าจะจัดลำดับโดยนายใหญ่นะครับน้องนายใหญ่อะไรต่างๆแล้วเนี่ย มันก็ยังมีขัดกันเองข้างในนะ
โอ้ธรรมดา
เตะตัดขากันตลอด
อ้าวก็ต้องติดตาม
นะเพราะฉะนั้น เพื่อไทยเนี่ยจะล้มหรือไม่ล้มในรัฐบาลเนี่ยไม่ใช่ใครหรอก
ต้องตัวเดียวกันเอง
เวทีมวยไทย
พวกเดียวกันเองเพราะตอนนี้ประชาธิปัตย์เองเขาก็แหมอ่อนๆไปนะ
เวทีมวยไทยกันอยู่ในพรรค เขาบอกว่าหมดเวลาหมดเวลา
ครับ
<laughs> เอามาคุยกันใหม่พุธหน้ากันแล้วกันเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำการปิดท้ายที่ทางข่าวในวันนี้พรุ่งนี้กลับมาติดตามกันใหม่วันนี้ขอให้ธรรมะสวัสดีกันแล้วกันนะคะมีความสุขมากๆในวันมาฆบูชาสวัสดีค่ะ
อ่า ครับ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมมาตาค่ะ วันนี้หนูจะเอาธรรมะมาฝากค่ะ
หลวงตาครับ คุณครูบอกว่าในวันมาฆบูชา พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงพระโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งเป็นหลักคำสอนที่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา ผมสงสัยว่าพระพุทธเจ้าท่านทรงสอนเรื่องอะไรหรอครับ
ข้อความในโอวาทปาฏิโมกข์ส่วนใหญ่ เจาะจงสำหรับนักบวชหรือบรรพชิตแต่บางข้อ เด็กๆก็สามารถนำไปปฏิบัติตามได้ นั่นก็คือ พระพุทธพจน์คาถาที่สอง ซึ่งทรงกล่าวถึงหลักการ3สรุปรวบยอดหลักธรรมทางพุทธศาสนา อันเป็นแนวทางที่พุทธบริษัทพึงปฏิบัติ ได้แก่ การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม และการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ซึ่งถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือ การรักษาศีลห้า การทำความดีทั้งกาย วาจา ใจ ไม่อาฆาตพยาบาท ไม่คิดฟุ้งซ่าน ไม่หดหู่ท้อแท้ และสงสัยในการทำความดี ความชั่ว ว่ามีผลจริงหรือไม่
ขอบคุณครับหลวงตา
วันนี้ต้องติดตามกทมจัดงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงเป็นวันสุดท้ายร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ภาคเหนือติดตามปัญหายาเสพติดและปัญหาหมอกควัน